หมายเลขหนึ่งครับโตนี่ครับทายา หมายเลขสองครับตูนหมายเลขสี่หมายเลขหกบอสหมายเลขเจ็ด หมายเลขแปดเจหมายเลขสิบกาฟิล หมายเลขสามเจสัน
หมายเลขสี่ไมคอนนะครับห้าทีหกกาฟิล เจ็ดโนนะครับแปดทีสิบเก้าโซ
ออนโกไปสี่นะครับ
คนแรกของครอบครัวนะครับที่มีโอกาสได้รับใช้ประเทศชาติในฐานะนักกีฬานะครับก็ใน ครอบครัวเราไม่เคยมี สมาชิกในครอบครัวคนไหนมาก่อนที่เคยติดทีมชาตินะครับวันนี้ก็ตื่นเต้นมากถึงแม้ว่าจะเป็นทีมชาติเยาวชนก็ตามก็ จะพยายามมาเชียร์ ทีมชาติฮอกกี้ให้ได้ทุกแมตช์ครับ ก็คงต้องให้ รางวัลเพื่อเป็นกำลังใจในการซ้อมหนักให้กับเขาครับ
หวังครับ
หวังครับ โอ้โห ต่อครับ ประตู
ห้านาที
โอเคพี่พี่เดียวเดี๋ยวผมโทรหาผมถ่ายงานแป๊บนึง ครับ
ก็เล่นได้ดีขึ้นแต่ว่าก็ it's good right now. เอ่อมีแค่ให้ motivate ทุกคนเล่นเล่นเป็นทีม อันนี้ก็ครั้งแรกจริง ๆ ก็สนุกดีครับ ต้องปรับปรุงแต่ว่าตอนนี้ก็ดีครับก็ sixteen zero is not an easy task, so yeah. Thank you for coming. Uh really helps us, uh motivates us and uh yeah.
ขอบคุณที่มาเชียร์ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ